โมอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ กับน้ำยางนะครับ ถ้าเรากรีดกับมีดทรงขวานนะครับ การกรีดเราจะกรีดได้ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ตลอดรอยกรีดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับให้ดูนะครับ ต้นนี้จะตายนึ่งนะครับ ผมทายางทองไปก็มีน้ำยางออกมาบ้างนะครับ นะครับ เนื้อเยื่อเจริญนะครับ จะออกสีอย่างนี้เลยนะครับ น้ำยางมันจะค่อยๆไหลนะครับ ยางมันจะตายนึ่งนะครับต้นนี้ ใบมันติดเชื้อราแล้วลงมาทางลำต้น หน้าสูงนะครับ อาจจะมีแผลบาดบ้างเล็กน้อยนะครับ น้ำยางมันไหลเร็วแล้วกรีดไม่ทันนะครับ ทำให้มีแผลบาดเข้าแก้ม มีดทรงขวานจะกรีดแตกต่างกับมีดธรรมดานะครับ การซอยมันจะซอยได้ดีกว่ามีดธรรมดานะครับ นี่นะครับ มันจะซอยได้ดีกว่าเพราะช่วงคอนะครับ มันไม่โค้งนะครับ มันหักมุมนะครับ มันหักมุม มันไม่โค้งทำให้เวลาเรากรีดมานะครับ มันจะกระตุกง่าย แล้วไม่ปวดข้อมือด้วย สำหรับ FC ที่อยากฝึกนะครับ กรีดกระตุกมีดนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ มีดทรงขวานนะครับ ตรา OK รุ่นนี้เป็นรุ่นจัมโบ้นะครับ จะกรีดได้ทั้งหน้าสูงหน้าต่ำนะครับ ยางอ่อนยางแก่เป็นร่อง 70 นะครับ ถ้าร่องแคบ มันจะเลี้ยวเข้าโค้งไม่ได้นะครับ โค้งทางด้านในถ้าเป็นมีดทรงขวาน เพราะช่วงคอมันหักมุมนะครับ ไม่ว่าหน้าจะสูงหรือต่ำ สามารถกรีดกระตุกได้คล่อง จิกนะครับ ได้ชิดเนื้อเยื่อเจริญเลย ที่ท้ายก็ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ น้ำยางมันก็จะออกมาดี ยางผมหยุดกรีดหลายวันนะครับ ฝนตกก็ไม่ค่อยได้กรีด น้ำยางอาจจะไหลช้าบ้างนะครับ แต่ให้ดูเพื่อให้รู้ว่าเมื่อกรีดได้ชิดเนื้อเยื่อเจริญแล้วนะครับ น้ำยางมันจะออกตลอดรอยกรีด หน้าโค้งนะครับ หน้าโค้งอย่างนี้ หน้าโค้งอย่างนี้ก็กรีดง่ายนะครับ ถ้าเป็นร่อง 70 ถ้าเป็นร่อง 65 นะครับ มันจะเลี้ยวยากนะครับ หูมีดมันจะไม่กินเปลือกแข็ง เดือยมันจะกดเข้าทางด้านใน ทำให้กรีดบาดได้ หูมีดกับเดือยมีดต้องคมนะครับ ตัวนี้เป็นยางหนุ่มยางอ่อนนะครับ ถ้าเป็นยางอ่อน ถ้าเราใช้ทรงขวานนะครับ เราจะกรีดเป็นเร็วนะครับ ใช้มีดทรงขวานในการฝึกกรีดยางแล้วเราจะกระตุก มีดได้เป็นเร็วแล้วไม่ปวดข้อมือนะครับ ต้นนี้เนื้อเยื่อมันบางนะครับ ก็ต้องกรีดเอียงมีดนิดนึง เนื้อเยื่อจะเริ่มบาง ทำให้กรีดบาดได้ง่ายนะครับ เนื้อเยื่อไม่เสมอ ต้องค่อยๆกรีดอย่างนี้ถึงจะไม่เข้าแกนนะครับ แต่ถ้ารีบพลาดเลยนะครับ รีบกรีดเข้าแกนทันที ถ้าเป็นยางแก่ยางก็จะออกดีหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ก็ฝนไม่รู้หมดหรือยังนะครับ เอาแน่นอนไม่ได้เลยนะครับ ต้นยางพาราพันธุ์พื้นเมืองนะครับ น้ำยางก็จะไหลช้าหน่อย ถ้ายางเป็นยาง 1600 มันก็จะออกอย่างนี้นะครับ หน้าโค้งนะครับ ดู เริ่มกรีดเปลือกหนาแล้วมาเจอเปลือกบางนะครับ ก็ไม่เข้าเกณฑ์นะครับ ใช้นิ้วทับทางด้านข้างมีดก็ได้นะครับ ถ้ากลัวมีดมันวิ่งเข้าแกนไม้ กลัวมีดวิ่งเข้าแกนไม้นะ นิ้วเราสามารถที่จะบังคับได้ ถ้าต้นที่สมบูรณ์นะครับ น้ำยางมันก็จะออกดีออกเร็ว ต้นนี้นะครับ ยางพันธุ์ 24 มันต้องกรีดให้ลึกนะครับ มีรอยน้องด้ากรีดก็มีแผลบาดบ้างนะครับ บางครั้งเรากดลึกจนบาดเนื้อเยื่อนะครับ ถึงแกนพอดีนะครับ แต่ไม่กินแกน แต่ก็ทำให้เนื้อเยื่อนะครับ มันตาย ก็จะดูเหมือนกับแผลบาดนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้กับตรงนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ